หลวงปู่บุดดาถาวโร ท่านสามารถระลึกชาติย้อนหลังได้ถึงเจ็ดชาติ ขอเริ่มเรื่องในสมัยชาติปัจจุบันก่อนนะคะ ตอนที่ท่านเป็นเด็ก หลวงปู่บุดดาได้เล่าว่า ท่านมักจะมีภาพหนึ่งแวบเข้ามาในจิตอย่างซ้ำแล้วซ้ำเล่า เป็นภาพของหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ท่านไม่เคยไปมาก่อน หมู่บ้านนั้นเงียบสงบในยามเช้า เสียงไก่ขัน ท่ามกลางไอหมอกจางๆ กับความรู้สึกโหยหาอย่างประหลาดทั้งๆที่ไม่รู้ว่าจะโหยหาอะไร มันไม่ใช่ความฝัน แต่มันเหมือนความทรงจำของที่ที่เคยอยู่ เคยรัก และเคยผูกพัน หลวงปู่เล่าว่าตั้งแต่เด็กท่านมีความรู้สึกคุ้นเคยกับบางสถานที่ที่ไม่เคยไป และในใจของท่านมักจะมีคำถามที่ไม่มีคำตอบ แต่ท่านก็ยังไม่เข้าใจในขณะนั้นว่าเกิดอะไรขึ้น และท่านยังเล่าย้อนให้ฟังว่าในตอนที่ท่านเป็นเด็กเล็กๆนั้น ท่านทำอะไรผิดบางอย่างและถูกพ่อเฆี่ยนตีด้วยความโมโห ทันใดนั้นท่านกลับรู้สึกโกรธและเสียใจอย่างลึกซึ้ง จนวิ่งหนีออกจากบ้านไปพร้อมตะโกนซ้ำๆว่า
พ่อโกหก พ่อโกหก พ่อสัญญาแล้วทำไมถึงทำแบบนี้ พ่อบอกว่าจะไม่ตีจะไม่ดุ
ท่านตะโกนจนคนในบ้านตกใจ และมารดาจึงได้ถามขึ้นว่า แล้วพ่อโกหกเรื่องอะไรลูก เด็กชายบุตรดาจึงเอ่ยด้วยความชัดเจนว่า
ก็เมื่อชาติที่แล้ว พ่อเป็นพี่ชายของลูกนี่ พ่อเคยสัญญาไว้ว่าจะไม่ทอดทิ้งลูกและจะดูแลลูกตลอดไป
ทุกคนในบ้านต่างตกตะลึง บิดานิ่งไปและค่อยๆนึกตาม ก่อนจะยอมรับอย่างเงียบๆ ตั้งแต่นั้นมาบิดาของท่านไม่เคยดุด่า ไม่เคยตีท่านอีกเลยตลอดชีวิต